ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา unboxing แกะอัลบั้ม JJProject เวอร์ชันสองนะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งไปรับมาเมื่อวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมาเลย หลายๆคนก็คงมีแล้วเนาะ เราสั่งไว้สองเวอร์นะ มีเวอร์ tomorrow กับ today นะคะ แล้วก็จะได้โปสเตอร์ easy มาสองเล่มเลยนะคะ เออแล้วก็จะมีโปสเตอร์ด้วยนะคะ เราไปแกะกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เราก็แกะซีลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นโปสเตอร์นะคะที่อยู่ในนี้นะ โอเค เรามาเริ่มแกะเอาเป็นเวอร์นี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ เวอร์นี้นะ เวอร์นี้น่าจะเป็นเวอร์ tomorrow นะคะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเจอรูปพี่บีนะคะ เป็นรูปพี่บี อืม เรามาดูการ์ดกันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ อืม อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เป็นโปสใช่ไหม เป็นได้รูปพี่บีนะคะ เป็นรูปพี่บี การ์ด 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 นี่ เจอแล้ว นี่ก็เป็นจีนี่ โค้ชจีนี่ ค่ะ การ์ด นี่ ได้พี่จินยอง การ์ดใส่ได้พี่จินยอง พี่จินยองนะคะ อืม ส่วนอันนี้ก็ได้พี่จินยอง กับรูปตอนเด็กของพี่บีนะ นี่ โอเคค่ะ ก็มาเปิดดูข้างในกัน ต่อมาก็เป็น เวอร์นี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ today นะคะ นะ ถ้าไม่ผิด ก็น่าจะเป็น today อันนี้ก็ได้รูปพี่จินยอง ได้พี่จินยอง นี่ข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มาดูการ์ด การ์ดอยู่ไหน โอ้ จีนี่ค่ะ โคจีนี่ นี่ อุ๊ย อันนี้ก็ใส่ได้พี่มี ส่วนอันนี้ก็ได้ โอ้ เหมือนกับเวอร์ที่แล้วเลย ได้พี่จินยองกับพี่มี นี่นะ เหมือนกันเลยอะ ดูสิ สองเวอร์นี้ได้เหมือนกันเลย เป๊ะๆ ส่วนอันนี้ถ้าเอามาประกบกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคค่ะ แล้วก็ โพส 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 นี่ อ้อ อันนี้ก็ได้พี่บีอีกแล้ว ได้พี่บี อุ้ย ได้พี่บีอีกแล้วอ่ะ ได้สองอันเลย สองแผ่นเลยอ่ะ ดูสิ นี่ อันนี้ก็ได้พี่บี โอเค เปิดดูข้างในกัน นี่นะคะนี่ก็หมดแล้ว นี่ก็เป็นซีดีเนาะ อุ้ยรู้สึกว่าจะเปิดแรงไปหน่อยอ่ะ ดูสิขาดเลย เสียใจ แต่ไม่เป็นไร ก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดี โอเค โอเคค่ะ แล้วเราก็ต่อมาก็มาเปิดดู โฟโต้อีซี่นะคะ ต่อไปเราก็มาเปิด โปสเตอร์กัน มาดูกันเลย โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่เราได้นะคะ ซึ่งเราก็ได้การ์ดเหมือนกันทั้งสองบั้มเลยนะคะ นี่ได้การ์ดพี่จินยองกับพี่เจบีรูปตอนเด็กนะคะ ซึ่งเหมือนกันทั้งสองเวอร์เลย ค่ะ แล้วก็ อันนี้โปสเตอร์ที่อยู่ใน photo นะคะในเอ่อ ในนี่เนาะในเล่ม ก็ได้เป็นรูปพี่บีสองอันเลย อะไรจะแบบพี่บีขนาดนี้ พี่บีรักอะไรเรามากขนาดนี้นะคะ ขอจบการ review album JJProject เวอร์ชันสองนะคะ แล้วก็ คอยติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะว่าดูว่าเราจะมาทำอะไรกันนะคะ จะมา review หรือว่าจะไปไหนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ดู คลิปนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย